กับ นมัสการ สหธรรมิกทุกท่านแล้วก็ สวัสดี อุบาสกอุบาสิกา ท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้ธรรมะกับพระธุดงค์ ก็ได้มาพบกับท่านเช่นเคย วันนี้จะอ่านในเรื่องของ มหาปรินิพพานสูตรวันนี้ก็ มาถึงชุดที่ ที่เก้า วันนี้จะว่าด้วย วิโมกข์แปด การที่จะอ่านในเรื่องของมหาปรินิพพานสูตรเนี่ยก็จะ อาจจะมีสูตรต่างๆก็จะไม่ข้ามก็จะพยายามที่จะ อ่านลงให้ให้ได้หมดเพราะหากว่าถ้าหากข้ามขั้นตอนไป ก็รู้สึกมันจะไม่สมบูรณ์อาตมาก็ หวังว่าจะทำในเรื่องของ การอ่านทั้งเนี้ยให้สมบูรณ์เป็นชุด จัดให้เป็น ต่อไปจะเรียบเรียงให้เป็นแพ็กเกจของ การทำในเรื่องของ การอ่านเรื่องของธรรมะจะได้เอามาทดสอบดูว่า ญาติโยมจะชอบฟังของพระอ่านซึ่งอาจจะเป็นธรรมชาติแบบพระไม่มีดนตรี ประกอบแต่ก็เป็นแบบง่ายๆเพราะว่า ใช้หลักของสมถะก็คือ ความ ทำอะไรที่มันเรียบง่ายนั่นเองดังนั้น ก็ ไม่อยากให้โยมเนี่ยเอาไปเปรียบเทียบกับฆราวาสซึ่ง เขาจะต้องมี การอ่านที่จะต้องมีห้องบันทึกเสียงแต่อันนี้อ่านด้วยการใช้ โทรศัพท์มือถือก็ ให้โยมคิดว่าการได้สาธยายในเรื่องของพระธรรมวินัยหรือว่าพระสูตรต่างๆเนี่ยเพื่อเป็นประโยชน์ในการฟังให้เป็นประโยชน์ของเนื้อหา ดังนั้นก็ขอให้พวกท่านตั้งใจฟัง ว่าด้วยวิโมกข์แปด ดูกระ อานนท์ วิโมกข์แปด ประการเหล่านี้แล แปดประการเป็นไฉนคือ ภิกษุเห็นรูป อันนี้เป็นวิโมกข์ข้อที่หนึ่ง ภิกษุมีความสำคัญในอรูปใน เห็นรูปภายนอกอันนี้เป็นวิโมกข์ข้อที่สอง ภิกษุน้อมใจไปว่าสิ่งนี้งามอันนี้เป็นวิโมกข์ข้อที่สาม เพราะล่วงเสียซึ่งรูปสัญญาโดยประการทั้งปวง เพราะปฏิฆสัญญาดับไป เพราะ ไม่ใส่ใจซึ่งอนัตตสัญญา ภิกษุเข้าถึงอากาสานัญจายตนะด้วยมนสิการว่า อากาศหาที่สุดมิได้ ดังนี้อยู่อันนี้เป็นวิโมกข์ข้อที่สี่ เพราะล่วงเสียซึ่งอากาสานัญจายตนะ โดยประการทั้งปวงภิกษุเข้าถึง วิญญาณัญจายตนะด้วยมนสิการว่าวิญญาณหาที่สุดมิได้ ดังนี้ อยู่อันนี้เป็นวิโมกข์ข้อที่ห้า เพราะเลี่ยงเพราะล่วงเสียซึ่ง วิญญาณัญจายตนะโดยประการทั้งปวงภิกษุเข้าถึงอาจินจัญญายตนะด้วย มนสิการว่าน้อยหนึ่งไม่มี ดังนี้อยู่อันนี้เป็นวิโมกข์ ข้อที่หกเพราะล่วงเสียซึ่ง อาจินจัญญายตนะโดยประการทั้งปวงภิกษุเข้าถึง เนวสัญญานาสัญญายตนะ อยู่อันนี้เป็นวิโมกข์ข้อที่เจ็ด เพราะเลี่ยงล่วงเสียซึ่งเนวสัญญานา สัญญายตนะโดยประการทั้งปวง ภิกษุเข้าถึงสัญญาเวทยิตานิโรธอยู่อันนี้เป็นวิโมกข์ข้อที่แปด ดูกระอานนท์ วิโมกข์แปดประการเหล่านี้แล พระพุทธเจ้าทรงเล่าเรื่องมาร ดูกระอานนท์สมัยหนึ่ง เรา แรกตรัสรู้พักอยู่ที่ต้นไม้อชปาละนิโคธ แถบฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ในอรุเวลาประเทศครั้งนั้น มารผู้มีบาปได้เข้าไปหาเรา ถึงที่อยู่ ครั้นเข้าไปหาแล้วยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นมาร ผู้มีบาปยืนเรียบร้อยแล้วได้เล่า กะเราว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคจงปรินิพพานในบัดนี้เถิด ขอพระสุคตจงปรินิพพานในบัดนี้เถิดบัดนี้เป็นเวลาปรินิพพานของพระพุทธ พระผู้มีพระภาคเมื่อมารเล่า อย่างนี้แล้วเราได้ตอบว่า ดูกระมารผู้มีบาปภิกษุผู้เป็นสาวก ของเราจะยังไม่เฉียบแหลมไม่ได้รับแนะนำ ไม่แกล้วกล้าไม่เป็นพหูสูตร ไม่ทรงธรรมไม่ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมไม่ปฏิบัติธรรม ไม่ประพฤติตามธรรมเรียนกับอาจารย์ของตนแล้วยังบอก แสดงบัญญัติ แต่งตั้งเปิดเผยจำแนก กระทำให้ง่ายไม่ได้ยังแสดงธรรมมีปาฏิหาริย์ คมคีปะ ปัปปวาท ที่บังเกิดขึ้นให้เรียบร้อย โดยสาธรรมไม่ได้เพียงใด อาจารย์ทดสอบ